โบพามาซื้อขนมปังแถวบ้านโบวะ แถวในบ้านโบนะตลาดพลู โบบอกขนมปังร้านนี้อร่อยมาก มากี่กินมากี่ครั้งแล้วครับคุณโสวิชา ฮะ
อะไรนะคะ
กินมากี่ครั้งแล้วครับ
โอ้ยกินหลายครั้งแล้ว
อ๋อเขาจำคุณได้เปล่า
ไม่ได้สั่งแก๊ส
อ๋อสั่งแก๊ปไม่เคยมาซื้อที่ร้านเอง
สตรอเบอรี่ครีมชีสไม่มีแล้วเหรอ ไม่ได้สั่งนะคะ สตรอเบอรี่ครีมชีสที่เนี่ยอร่อยมาก
เหรอ
พูดอีกเหมือนเดิม
ปังชื่อร้านปังอะไรอะ
เขาไม่มีภาษาไทยเนี่ย
เหรอ <laughs> มองไม่เห็น ขนมปังเตาถ่านเหมือนกันเนาะ โอ้เตาถ่านจริงว่ะถ่านรุนแรงด้วยถ่านแบบสุกเร็วมาก
ให้
ฮะ
ปั้นดู ต้องทำแบบนี้
ฮะ อะไรบอกน้องว่าให้ใช้ถ่านแบบนี้
เออเห็นไหมเขาทำไม่นานเหมือนปั้นนะ
อย่าไปพาดพิงร้านน้องเขาเด็กเออ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
โอ้นี่ก็มีไส้แบบอะไรยี่ห้ายี่สิบเนาะมีไส้สับปะรดด้วยว่ะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้วันหลังมามาซื้อใหม่
ข้าวหลัง
วันนี้โบแบบมันอยากกินมากอะคิดถึงบ้านไงมาแวะซื้อ โหแบบไฟรุนแรงมากเลยอะเป็นถ่านเหมือนถ่านหมูกระทะเลยอะใช่ไหม ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไร
ตลาดงูไง
ปังป๋อชื่อร้านปังป๋อ
ปังขอ
ปัง ปังป๋อนะอ่านถูกนะ ตรงนี้เป็นแถวตลาดพลู ฮะ
เออ
อะไรใส่แมสเหรอ
ชื่อตลาดหรือเปล่าไม่มี
ให้เขาดูอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวรอก่อนนะ ตรงข้ามกับกุ้ยช่ายสะพานสะพานหันเหรอทำไมร้านนี้ไม่ดูร้านกุ้ยช่ายดูใหญ่โตจัง อร่อยไหม
ไม่ใช่ไหน ไม่เคยอันนั้นมันเพิ่งเปิดอ่ะ
ฝั่งตรงข้าม เหรอ ใช่เหรอ
ไม่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นร้านแบบเนี้ย
มันเป็นร้านอะไรอ่ะ
มันเปลี่ยนมาหลายร้านแล้วนะเมื่อก่อนเป็นร้านชาชานมมั้งใช่ป่ะใช่ป่ะเมื่อก่อนเป็นร้านพวกบิงซูอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อกลายเป็นร้านกุ้ยช่ายเฉยเลย
พวกชานมพวกอะไรอย่างเงี้ย
พวกขายชาตอนนี้
น้ำ
อืม
นะโถ
หุยเสร็จอย่าบอกว่า
คนแถวนี้นะเว้ย
อย่าบอกว่าเสร็จแล้วนะ
แค่ไม่ได้มาเสร็จแล้วแค่ไม่ได้มานาน
เฮ้ยมันปิ้งเร็วจังเร็วมาก กี่นาที
แป๊บเดียวอ่ะ
ก็เนี่ยที่ถ่ายวิดีโอ <laughs> ถ่ายวิดีโอตั้งแต่เริ่ม ซื้อกี่อันอะ
ก็สี่ใช่เหรอ
เหรอ
มีนม มีช็อกโกแลต
นี่
มีไมโล
แล้วอะไรอีก โอเค
แล้วก็มี สังขยา
เช โหนี่ใส่ไส้ โอ้ไส้ทะลักเลย โอ้ โอ้ยมีเม็ดเม็ดในนี้ด้วยมีเม็ดเม็ดโรยตรงช็อกโกแลตด้วย
อันนี้เป็นเม็ดชิป เป็นแบบช็อกโกแลตชิพอะค่ะ ช็อกโกแลตชิพ
อ๋อเม็ดช็อกโกแลตชิพ เจ๋งเลยเร็วอ่ะ นี่ไม่ถึงห้านาทีเลยอ่ะโบ
ต้องให้โบพูดอะไรอีกปะ
ไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูด โอเค
พอละ น้องมันน่าจะดูนะ
เอาจริงอ่ะ
เออน้องมันดูเกือบทุกคลิปแหละ
อ๋อร้อยเดียวค่ะ
ขอบคุณครับไป
ตายละตัดออกไปดิ
ตัดไม่ได้
ตัดได้
ไปแล้วครับ เสร็จแล้ว ประมาณสี่นาทีกว่าโอเคก็มาซื้อ ร้านนี้ดูโบบอกว่าอร่อยเดี๋ยวต่อจะลองชิมดูชิมเลยไหมล่ะ
ได้
เดี๋ยวให้โบชิม โบให้โบชิมไม่ได้หรอกต้องเป็นต่อต่อน่าจะชิมดีกว่าเพราะว่าโบมันบอกว่าอร่อยอยู่แล้วแต่ต้องต่อแล้วบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวจะตัดสินให้
อ่า ไส้นม
มันบอกว่าไส้นมอร่อยที่สุด
ให้แค่ชิมนะ
โอ้โหไส้นมแบบ
เออนมนะ
นี่ให้ชิมเหรอ
ให้ชิมนิดเดียว ชิม
นมมันหวานหวานหอมๆนะ
อืมนมมันเขาเป็นเหมือนนมฮอกไกโดหรืออะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่นมแบบ
ไม่ใช่นมตลาด
ไม่เออไม่ใช่นมแบบนั้น
เฮ้ย มันนมวัวขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ชิมพอแล้วพอแล้วพอ
อร่อยจริงอร่อยจริงเดี๋ยวลองชิมรสอื่นดู เดี๋ยวไปเดี๋ยวโบมันชอบกินนี้ไง
ใช่อันนี้ของโบ
โอ้ทำเร็วด้วย
อืมอันนี้ช็อกโกแลต
เด็ดมีเม็ดช็อกโกแลตชิพด้วย
ช็อกโกแลตชิพ
นี่ อืมช็อกโกแลตดีมาก อืม มีเม็ดแบบเป็นเม็ดคล้ายๆอาลัว
อืม
เนี่ย
ไม่ต้องขนาดนั้น
อืมอร่อยอ่ะ อืมลองชิมมั้ย
เก็บไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกินแบบนี้ไม่ได้ไปกินอะไรมั้งเนี่ย
คุณจะชิมทุกรสเลยเหรอคะคุณต่อ
มีรสไมโลด้วยเหรอ
อืม ไมโลกับนมมาขายดี
นี่รสไมโล
ใช่ไมโล
ขอชิมคำหนึ่งพอ
อ่ะ เวอร์เวอร์เวอร์
เฮ้ยอร่อยอร่อย
แต่มีสังขยาอ่ะโบไม่เคยกินนะโบเห็นต่อชอบกินสังขยาโบเลยสั่งมา
อืม
โบไม่รู้รสชาติเป็นไงไม่เคยกิน
โอ้กลิ่นหอม ร้านนั่นเลย
ร้านไหนวะ
ที่ต่อบอกที่มันมีหมั่นโถจิ้มอ่ะเหมือนกันเลย
หรอ
เออ
สังขยาดี
โอ้ดีมาก
บอกแล้วว่าร้านนี้ดี
ขอเมียอีกทีหนึ่ง เออดีว่ะดีดี ขนมปังเขากรอบแล้วแบบขนมปังมันดีอ่ะ
ค่ะ
พอละเดี๋ยวจะกินอย่างอื่นไม่ได้
เยี่ยม ผ่านปะ
ร้านนี้แบบโอเค
โอเคเพื่อนๆก็ลองแวะมาได้นะที่ตลาดพลูอ่ะ
ปังเป๋อ ปัง
ปังป๋อ
ปังป๋อเหรอ
อ่ะ
อร่อยดีนะแป๊บเดียวด้วย
อืม บาย
เดี๋ยววันหลังพามากินของตลาดพลูอีกนะ